บอกฉันสักคำว่าเธอทำได้อย่างไรเพราะฉันรู้สึกดีทุกครั้งที่อยู่กับเธอที่จริงนับตั้งแต่ที่เรานั้นรักเธอไม่คิดว่าจะรักได้มากมาย เธอรู้วิธีดูแลคนที่ห่วงใยจนฉันแปลกใจความรู้สึกที่ฉันมีเคยรักมากเท่าไร ก็ยังรักได้อีกไม่รู้ว่าเป็นได้อย่างไรตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก
เจอกันครั้งแรกก็
ยิ่งรักเธอหมดใจ
ตอนเรียนมัธยมต้น
เป็นเพื่อนสนิทกัน
เป็นเพื่อนสนิทกันมาก่อน แล้วก็ต่อมามัธยมปลายอยู่คนละห้องนะครับ แล้วก็ สนิทกัน เพราะว่า ไม่รู้จะคบใครละมั้ง <laughs> แล้วก็พอไปเรียนมหาลัยก็
ขอบฟ้าไม่เคยจะเหมือนเดิมเลยสักวันมีสีสันชวนให้มองดูอยู่เรื่อยไป
มหาลัยใกล้ๆกัน มันอาจจะเริ่มจากผม
ก็คงเหมือนตัวเธอที่มีเรื่องราวใหม่
คงแอบชอบมาก่อนละมั้ง ก็ไม่บอกอะนะ
มาทำให้ประทับใจทุกที
ก็ มาวันหนึ่งเห็นด้วยเวลาสมควรแล้ว
ของคนคนหนึ่งได้อบอุ่นใจ
ก็เลยพอดีช่วงนั้นเขาไปอยู่ต่างประเทศ
และได้รู้ตัวว่าเป็นคนที่โชคดี
แล้ว เราก็เลยโทรไปคุยกับเขาโทรไปคุยเรื่อยๆเรื่อยๆจนเขากลับมา
ขอบคุณนะที่ทำให้ทุกๆนาที
ก็เลยบอกเขา
ได้มีความหมายที่สำคัญตั้งแต่พบกันวันนั้
นี่ก็
น ใจ
เลย
มองโทรศัพท์กลับมาไม่มีใครคุยด้วยเท่าไหร่ มองโทรศัพท์ปุ๊บดานนี่ก็โทรมา ก็เลยคิดว่า เอ๊ะ มันต้องมีอะไรบางอย่างแน่ๆ ก็เลยเริ่ม คิดนิดนึงค่ะ
เป็นเพื่อนกันมารู้จัก ตั้งแต่อายุ13นะ
อ๋อ
แล้วก็มาเป็นแฟนกันเมื่อ
เมื่อ7 ปี เกือบ7 ปีที่แล้วค่ะ
หักไป6 ปี
มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้ รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ
ชอบอะไรในตัวเขาเป็นพิเศษ คือก็ชอบหลายอย่างนะครับ เหมือนกับว่าเป็นเพื่อนกันมาก่อนด้วยแล้วก็รู้ใจกัน มันอาจจะเป็นเพราะจุดตรงนี้เราจะทำให้ เป็นการพัฒนาขึ้นมานะ เพราะว่าแต่ก่อนก็คือค่อนข้างที่จะรู้ใจกันในระดับหนึ่ง ก็คิดว่าน่าจะเหมาะแล้ว ส่วนอย่างอื่นผมว่าเขาก็ดีนะ เรื่องการดูแล การเอาใจใส่
เก็บเพลงรักนี้ไว้ให้เธอ เมื่อวันใดที่เจอเจอฉันก็พร้อมและยินยอมมอบความรัก และจิตใจ ชั่วนิรันดร์
มีเพลงเพลงหนึ่งที่เคยร้องให้เธอฟัง แต่ไม่รู้ว่ายังจำได้หรือเปล่า
ตัว X ก็
วันและเวลาจะหมุนและเวียนไป
เป็นคน ดีแล้วก็ เสมอต้นเสมอปลายค่ะ
ใจความในเพลงนั้นของเรา
แล้วเราก็คิดว่า
ก็ยังคงเฝ้าย้ำพูดถึง
แต่ก่อนสมัยวัยอ๊อก็ดูเรื่องหน้าตา แต่ว่า
ความรักที่ลึกซึ้ง
พอ ต่อมาก็เอออะ
และยังคงตรึงในหัวใจนานแค่ไหน
คนนิสัยดีคงจะดูแลเราได้ดีแล้วเขาก็ดูแลมาตลอด พอคิดย้อนกลับไปเมื่อแต่ก่อนน่ะค่ะ
ก็เหมือนเก่า เหมือนวันแรกที่เรา
ก็เขาก็ดูแลเรามาเรื่อยๆแบบห่างๆก็เลยลองเปิดใจโอเคลองคบกันดูก็ได้
เก็บเพลงรักนี้เป็นของขวัญ
แต่ตอนแรกๆก็กลัวเหมือนกัน
ให้เธอได้รับได้รู้ว่าใจของฉันแม้คืนวันจะเปลี่ยนแปลงสักแค่ไหน
แต่ด้วย คารมก็เลย ยอมเปิดใจค่ะ
แต่ใจของฉันที่รักเธอนั้น ต่อให้ต้องลงนรกหรือขึ้นสวงสวรรค์ฉันก็จะไม่มีวันมอบให้ใคร จะมีเพียงเธอแค่เพียงคนเดียว และจะมีแต่เธอเธอแค่เพียงคนเดียว และจะเป็นเพียงคนเดียวเสมอไป ที่ฉันฝากชีวิต ทั้งหมดไว้ โดยไม่มีวันทวงกลับคืน
ผมว่าก็จะบอกว่าจะดูแลเขาให้ดีแล้วก็รักเขาตลอดไป
กาลและเวลาที่เปลี่ยนหมุนและเวียนไป อาจจะทำให้หัวใจใครหมุนตาม แต่ไม่ว่าเวลาจะเปลี่ยนหมุนไปยังไง ใจความในเพลงนั้นของเรา ก็ยังคงเฝ้าย้ำพูดถึง ความรักที่ลึกซึ้ง และยังคงตรึงในหัวใจ นานแค่ไหน ก็เหมือนเก่า เหมือนวันแรกที่เรา เจอกัน เก็บเพลงรักนี้เป็นของขวัญให้เธอได้รับได้รู้ว่าใจของฉันแม้คืนวันจะเปลี่ยนแปลงสักแค่ไหน แต่ใจของฉันที่รักเธอนั้นต่อให้ต้องลงนรกหรือขึ้นสวงสวรรค์ฉันก็จะไม่มีวันมอบให้ใคร
มาเขาก็
จะมีเพียงเธอแค่เพียง
ดีกับเรา ดูแลเรามาตลอดก็ขอบคุณมาก
เก็บเพลงรักนี้เป็นของขวัญ
ที่อยู่เคียงข้างกัน
อืม
ให้เธอได้รับและได้รู้ว่าใจของฉันแม้คืนวันจะเปลี่ยนแปลงสักแค่ไหน
ก็สัญญา ว่าเราจะดูแลกันอย่างนี้ตลอดไป นะคะ
ครับ
แต่ใจของฉันที่รักเธอนั้นต่อให้ต้องลงนรกหรือขึ้นสวงสวรรค์ฉันก็จะไม่มีวันมอบให้ใคร จะมีเพียงเธอแค่เพียงคนเดียวและจะมีแต่เธอเธอแค่เพียงคนเดียวและจะเป็นเพียงคนเดียวเสมอไป ที่ฉันฝากชีวิต ทั้งหมดไว้ โดยไม่มีวันทวงกลับคืนฉันขอมอบชีวิต ทั้งหมดไว้ ฝากให้กับเธอเพียงผู้เดียว